พอคุยอย่างนี้ก่อนก็ทุกคนได้ทราบถึงว่าโอ้วันนี้นะเรามีในหลวงของเรานะที่พระราชดำริ
ทรงชี้แนวทางไว้
ตรงที่ในทางไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตามปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้น
ให้สำหรับพวกเรา ค่ะ
วันนี้เราก็บอกเราทำตามมาแล้วถึงสิบหกปีสำเร็จนี้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอยากช่วยกันต่อคนละไม้คนละมือเดี๋ยวเราก็ไปด้วยกันได้
ต่อไปเราอาจจะไม่ต้องเรียกสิ่งพวกนี้ว่าขยะแล้วใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องครับ
คะอาจารย์เอ็ดดี้
แล้วเราเรียกว่าอะไรดีฮะในมือของคุณศศิวรรณตอนนี้
อย่าง อย่าง อย่างอันนี้ค่ะมาจากอะไร
เออเลือก
ครับ
คะแล้วก็จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้คะอาจารย์เอ็ดดี้คะ
ใช้แทนวัสดุก่อสร้างครับ
มาจากพวกไม้อัดหรือเปล่าคะหรือยังไงคะอาจารย์
อ่าคือเงี้ย คืออย่างนี้ถ้าพูดจริงๆนะไอ้ถุงพลาสติกก๊อบแก๊บดำๆเนี่ยนะฮะเราก็ใช้ถุงว่าร้อยกิโลเราก็
พวกถุงดำ
ถุงดำอะไรพวกนี้เราใช้ประมาณเท่าไหร่แปดสิบกิโล
ใส่ขยะ ค่ะ
แต่ที่พวกไม้อัดพวกอะไรพวกนี้ แม้แต่ทั้งอะไรนะฮะขุยมะพร้าว
ค่ะ
เราจะใช้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่นให้ละเอียดแล้วก็อัดออกมาอัดออกมาเห็นไหมอันนี้เหมือนอะไรนะถ้าคนไม่รู้ทั่วไปนี่เหมือน
แบบไม้ครับ
เหมือนอิฐ
เหมือนไม้มา
ช็อกโกแลตสักอย่าง
เป็นไม้
ปูใช่ไหม
อ่า
ครับเป็นไม้เลย
แล้ววันนี้เราไปซื้อคอนวูดนะหนึ่งนิ้วคุณถึงร้อยแปดบาท
แพง
ไม้เทียมไม้เทียม
ค่ะ
อ่าไม้เทียมถูกไหมอันนี้ก็แทนได้ถูกไหมอันนี้ก็แทนได้เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำหน้ากว้างหน้าเล็กหน้าใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่เราพออยู่ที่เราเสร็จเราก็บอกว่าวันนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวยี่ห้ออะไรกัน <laughs> ครับครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าน้ำมันท่วมมันเสียหายนะท่วมมาท่วมไปเราออกแบบอย่างนี้แทนใช่ไหมไอ้ขยะก็จะกลับมาได้อย่างนี้อ่า
อ๋อ ความทนทานของมันถ้าสมมติว่าใช้ในการก่อสร้างนี่คือทนเท่าไหร่คะ
ก็ ก็พลาสติกย่อยสลายเป็นร้อยปีอันนี้ก็อยู่เป็นร้อยปีครับ ปลอดจากปลวกมอดทุกชนิด
อืม
แทะไม่ลง
แทะไม่ลงครับ
ไม่ลง
เอ๊ะแล้วแล้วเอ่อถ้าเทียบกับคอนกรีตเป็นแบบนั้นไหมคะหรือว่า
ต่างกันครับ
ยิ่งกว่านั้นคะ
คอนกรีตก็ deterioration การเสื่อมสลายจะมีได้เร็วกว่าขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ก็เร็วกว่าตัวนี้อีก
อ่าตัวนี้จะมีตัวเดียวก็คือเรื่องเราต้องใส่ตัว ยู วี protection
นั่นแหละ
เพื่อป้องกันการสลายตัว
มีแบบนี้ด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะเอ๊ะอย่างอย่างสิ่งนี้ค่ะออกมาแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ
เรียกเรียกว่าไม้พลาสติก
wood wood plastic
อ่าถ้าแปลภาษาไทยก็พลาสติก
ไม้พลาสติก
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์แล้วไอ้สามเหลี่ยมนั่นคืออะไรนั่น
ไอ้สามเหลี่ยมเป็นรูปแบบหนึ่งอันนี้เขาไปใช้ค้ำองุ่นพอเราปลูกองุ่นเสร็จใช่ไหม
เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ใช้ไม้ลวกพอทำไปมันไม้ลวกมันผุแล้วก็กินไม้ลวกใช่ไหมถ้าคอนกรีตใช่ไหมคอนกรีตก็มีเสื่อมสลายอาจจะอะไรห้าสิบปีและยี่สิบปีพอมาเจอเอ็มตายมันก็ผุ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่นี่มันทนแล้วก็สีกลมกลืนกันอย่างนี้แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็น
ครับ อ่า
อืม
มาตรฐานแล้วก็
อันนี้ก็ใช้แทนเสา
อ่าอันนี้แทนเสา
อ่าเป็นเสาบ้าน
ก็คือแล้วแต่รูปแบบแต่ว่าวัสดุอะไรเหมือนกัน
แล้วแต่รูปแบบในการออกแบบ
ครับ
เรียกไม้พลาสติกเหมือนกันไอ้ตัวนี้คืออะไรคะ
ครับครับ อ่าเดี๋ยวนี้ไงที่บอกกิ่งไม้ใบไม้ต่างๆนี่แหละ
ครับ
ที่ให้แยกไว้ตั้งแต่ต้นน่ะดีกว่า
แล้วก็อ่าแล้วก็สามารถอ่ามาเป็นมาเป็นอะไรมาเป็นปุ๋ย
เป็น
อ๋อ
ไอ้ปุ๋ยอย่างนี้
ปุ๋ย
อ๋อนี่คือนี่คือปุ๋ยอาจารย์
ถ้าเราทำ นี่คือปุ๋ยเพราะนั้นถ้าผสมดินเสร็จนะเราปลูกผักไว้
ใช่ปุ๋ยเม็ดครับ
ครับ
ถูกไหมไอ้นี่คือผักอินทรีย์ที่
ใช้ได้เลย โอ
อืม
ขึ้นมานะฮะอันนี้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 คือว่าแต่ว่าผักอินทรีย์เราถามว่าถ้ามีกิ่งไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเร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 าทำปุ๋ยอินทรีย์
้
ครับ
ค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีมาตรฐานถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะบอกว่าในนี้จะทำยังไงให้ทุกครั้งเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมีคุณภาพเท่ากันเพราะฉะนั้นในการหลักการถ้าแยกถ้าเราเป็นใบไม้ก็ใบไม้ใช่ไหม
อืม
เป็นเป็นมูลสัตว์ก็มูลสัตว์เพราะนั้นผสมปุ๊บไอ้ตัวนี้ก็มีคุณค่าทางอาหารปลูกแล้วก็ได้มาตรฐานอ่าอย่างนี้ขึ้นไป
อ๋อเหมือนอาหารจานหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เลยเหมือนอาหารจานหนึ่งเนี้ยอันนี้อันนี้ได้ไหมอย่างที่สองถูกไหม
นะคะ
อ๋อ
อ่ามีมีปุ๋ยและมีไม้พลาสติกละ
อ่า ไม่มาติดจะอ่า
แล้วน้ำมันนี่ได้กี่ตัวคะ
อ่า
โอ้ยน้ำมันได้เยอะครับ
เยอะ เยอะเอาไปทำประโยชน์อะไรยังไงได้บ้างอาจารย์พอพอดีมีเวลาอีกสักประมาณห้านาที
ครับ
นะคะอาจารย์
ก็
อันนี้หนึ่งตัวละ
สามารถไปใช้ใน การให้ความร้อนโรงงานอุตสาหกรรมเช่น boiler
ค่ะ
หรือมาใช้ในเครื่องยนต์ รอบต่ำ
ค่ะ
ครับ
หรือมาใช้ในเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เรามีโครงการซึ่งจะนำขยะ เปลี่ยนสภาพเป็นน้ำมันและนำน้ำมันนั้นมาเดินกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
นะแล้วก็คิดว่าจะเป็นชุมชนต้นแบบเรากำลังมองหาอยู่ ซึ่งทางปสบุญมากับผมร่วมกันทำในโครงการนี้
อืม ค่ะ
ก็เป็นโครงการเราเรียกว่า Zero Waste Full Cycle
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า ชุมชนเป็นผู้ทำ
ค่ะ
และผลประโยชน์ขึ้นกับชุมชน แต่เราจะทำไงให้เขามองขยะเป็นสิ่งที่มีค่า
ค่ะ
สิ่งที่เขาได้ประโยชน์เพราะแน่นอนพลังงานเขาต้องซื้ออยู่แล้วแต่ถ้าเขาหาพลังงานเองได้การผลิตของเขาในท้องถิ่นจะใช้พลังงานนั้นช่วยในการผลิตเขาก็สามารถจำหน่ายสิ่งที่เขาผลิตได้ในราคาที่ยังคงที่อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อย่างคงที่อยู่มีอีกตัวหนึ่งคือน้ำมันอะไรนะคะ
ครับ อันนี้คือเป็น light crude oil อันนี้
คือน้ำมันดิบนั่นเอง
ครับก่อนที่จะ process ต่อเป็น
ตัวนี้
ตัวนี้
คือพี่คนนี้กลั่น
ครับ
พัฒนามา
เสร็จแล้วได้อันนี้
กลั่นเสร็จกันนี้นะนี่ใน
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เบื้องต้น
แล้วเห็นอาจารย์บอกมีดีเซลเบนซินอะไรจริงเหรอคะ
อยู่ในนี้ฮะ
จริงครับ
โอ้อยู่ตัวไอตัวดำๆนั้นเหรอคะอาจารย์อ๋อ
ครับตัวดำๆทั้งหมดอยู่ในนี้ครับจะมีทั้งแก๊สโซลีนมีทั้ง
โอ้
อาจารย์อย่างนั้นในในขวดเนี้ยอาจารย์จะมีเบนซินอยู่มากน้อยแค่ไหนอาจารย์
เคโรซีน เปอร์เซ็นต์ของมันขึ้นอยู่กับพลาสติก ชนิดของพลาสติก
ต้นฉบับ
อ๋อ
วัตถุดิบที่เรามาใช้
วัตถุดิบที่เราใส่เข้าไป
ได้อย่างในมือผมเนี่ยอาจารย์จะมีดีเซลอยู่แค่ไหนเบนซิน
ในเมื่อ ดีเซลก็เกินห้าสิบ
เกินครึ่งฮะ
เกินครึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นพวก heavy
เดี๋ยวนี้ลิตรเท่าไหร่นะ
ที่ที่เรียกไอ้ bunker oil ภาษาไทยก็เรียกอะไรอ่า
bunker oil ใช่ bunker oil น้ำมันเตา
น้ำมันเตาใช่ไหม
น้ำมันเตาอาจารย์คะแนวโน้มขยะของเราเนี่ยค่ะในอนาคตเนี่ยถ้าถ้ายังปล่อยสภาพนี้ไม่ว่าจะน้ำท่วมแล้วหรืออะไรยังไงเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับก็
มันมันจะไปถึงจุดขนาดไหนคะ
ก็คือว่าแพร่กระจายโรคระบาด
โอ้
อันนั้นมาแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะ แล้วก็ล้นล้นเมืองล้นประเทศอะไรขนาดนั้นไหมคะ
ล้นเมืองครับ ล้นเมืองครับ คือคุณทิ้งอย่างเดียวคุณไม่เอามันไปทำใช้ประโยชน์
ค่ะ
ยังไงมันก็ต้องล้นวันใดวันหนึ่ง
เพราะแค่กลบ
ใช่
อันนี้ถามง่ายๆอาจารย์ถ้าเราไม่เข้าสู่กระบวนการนำมาใช้ใหม่มา
แต่ไม่ได้ดึงขึ้นมา
reuse reduce recycle เนี่ยจากวันนี้ไปอีกนานแค่ไหนประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยขยะล้นเมืองเข้าตรงนี้แหละ
ขึ้นอยู่กับปริมาณของ ประชาชน
ไม่ที่อาจารย์คำนวณคร่าวๆอ่ะ
อ่าผม
ก็ก็คืออย่างนี้ดิเราคุยง่ายๆนะ ถ้าวันเนี้ย เราหนึ่งกิโลกรัมต่อคนต่อวันถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอัตราการเศรษฐกิจมันโตเร็ว
ค่ะ
จะมากกว่า
เราก็ใช้มากทิ้งมากก็เป็น หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมมันก็จะดีเท่าครึ่งเท่าครึ่งเราก็มองว่าวันนี้ค่าขยะกรุงเทพมหานครมันเกิดที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ตัน
ครับ
มันอาจจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมก็มากขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แต่นี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เก็บเลยมันก็เป็นภูเขาในกรุงเทพมหานคร
อืม
อืม
มันเก็บไม่ได้เพราะไงเพราะว่าเส้นทางขนส่งไม่ได้เราก็ต้องพยายามหาวิธีการว่าวันหน้าเนี่ยเราจะทำจัดการขยะโดยที่ให้เหมาะสมได้ยังไงต่อไปเพราะฉะนั้นปัญหาคือเราคิดว่าประเทศไทยเนี่ยต้องแก้ปัญหาได้
ค่ะ
ครับ
นะเราจะคิดว่ามันจะต้องท่วม กรุงเทพใช่ไหมแต่วันนี้เราบอกว่าสถานการณ์ขยะ
อันนี้ขยะนะฮะไม่ใช่น้ำนะ
ไม่เป็นไรฮะมันประเภทเดียวกันนะแต่นี่ก็ขออนุญาตนิดเดียวก็คือว่าถ้าประเด็นอย่างนี้เราเราคิดว่าวันนี้นะฮะเรามาตั้งใจทำสิ่งที่ดีด้วยกันนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งกันนะแล้วเราบอกว่าสถานการณ์ตรงนี้ขยะเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่ามีคุณค่าเกิดขึ้น
อืม
พอคุณค่าเกิดขึ้นก็จะมีการแข่งขันกันถ้าเกิดภาครัฐให้การสนับสนุนเออถ้าคุณทำอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้ยิ่งไปเร็ว
เกิดอย่างนี้แล้วก็จะไปเร็วเพราะขยะที่เรามองก็จะโตไปข้างหน้าจะ
ไปเร็วมาก
ครับ
ลดลงแล้วก็ช่วยกัน
อาจารย์สองท่านกำลังจะบอกทุกวันนี้ภาครัฐทำไม่ดีพอ
อ่า
ยังไม่ดีพอ
อ๋อก็
ยังไม่มีความรู้หรือเปล่าว่าอย่างนั้นได้ไหมคะ
ก็ก็คืออย่างนี้เราเราบอกว่าวันนี้เราไปผลักภาระเอกชนนะที่เอากระจัดเอาขยะไปกำจัดใช่ไหม
อืมค่ะ
โดยไม่มีชุมชนเนี่ยเป็นส่วนร่วม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่นี้เราจะบอกว่าจะให้ชุมชนมีส่วนร่วมไหมเขาบอกเขาแยกขยะแยกไว้ทำไมอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าแยกไว้แล้วทำแก๊สแยกไว้แล้วทำน้ำมันแยกแล้วทำพลาสติกโดยมีระบบเล็กๆให้ถูกไหม
ค่ะ
ครับ
อันนี้เขาก็ยินดีจะทำแล้วเกิดประโยชน์กับเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมประเด็นอย่างนี้ถูกไหมที่ออกมาแต่นี้เราถามว่าไอ้ที่ผมคุยเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจมันมีสองแบบเราเห็นชัดเจนมันมีแมคโคร มีโลตัสมีบิ๊กซีใหญ่
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้เรากำลังทำแบบเซเว่นใช่ไหมทำเล็กๆอ่า
เราทำแบบโชห่วยก่อนดีไหม
อ่าชุมชน
โชว์ไว้ก่อน
อาจารย์
ขนาดเล็กครับ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็มองอันไหนช่วยกันได้แต่วันนี้นะถ้าเกิดธุรกิจใหญ่ๆเกิดขึ้นและชาวบ้านก็เข้าใจไม่ก่อประท้วงถูกไหม
ครับ
ไอ้นี่ก็เกิดดีกับประเทศเราแต่มันจะทำอะไรนิดเกี่ยวกับเรื่องขยะถูกต้านหมด
ค่ะ
วันนี้หน้าที่อาจารย์ก็มีหน้าที่นะทำให้เข้าใจนะอย่าต่อต้านกันมันเป็นประโยชน์ต่อเรานะ
อืม อืม
ครับ
เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันประเทศชาติเราก็จะเจริญต่อไป
อ่า
ครับแล้วผู้นำชุมชนหลายคนที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้อาจจะสงสัยว่าถ้าอยากจะได้โน้ตฮาวตรงนี้อยากจะได้ความรู้ตรงนี้อยากจะทำบ่อขยะชุมชนในการเอามาใช้ใหม่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มีเจ้าหน้าที่ไปอบรมให้ไหมหรือว่า
ครับก็ก็ก็คงคงอย่างนี้ประเด็นอย่างนี้เลยหัวหน้าศูนย์เนี่ยเป็นคนไปเลยยกตัวอย่างเมื่อสองวันเนี่ยไป
ยินดีครับ
ครับ
บ้านหลวงนะฮะที่ที่เชียงใหม่ที่ดอยถนน
อ่า ดอยอินท
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเขามีที่ยี่สิบไร่จะทำยังไงดีโอ้ทำแบบในหลวงสิ
นนท์
ครับ
อันดับแรกขุดหลุมก่อนเอาขยะมาลงหลุมก่อนได้แก๊สก็หมุนไปอันนี้ถ้าทำเสร็จก็จะเป็นต้นแบบกับชุมชน เป็นแห่งแรกใช่ไหมที่ในขนาดเล็กๆเอาไหมโอ้เขาก็สนใจกันแบบนี้อันนี้ถ้าเกิดจะ
ครับ
อืม
ทำต่อไปอีกเราบอกว่าถ้ามีหมู่บ้านเล็กๆอ่ะ
ครับ
อาจจะหลุมแปดเมตรคูณแปดเมตรลองก่อนไม่ได้แก๊สจริงๆ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มาทำอย่างนี้กันเห็นไหมมันเกิดประโยชน์ไงอ่า
อ๋อครับ
อืม
อย่างนี้แหละอันนี้นะครับ
นี่แล้วต้องติดต่อยังไงโทรมาที่เบอร์ไหนยังไงดีอาจารย์
อ่า <laughs> ก็ติดต่อที่คณะกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนฮะ
ที่คณะเหรอคะอาจารย์
ที่กำแพงแสนนครปฐมนะฮะ
ครับผมนครปฐมครับผมเบอร์เบอร์
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครับผม ครับ ครับผมครับผมครับ
เบอร์โทรศัพท์อะไรคะอาจารย์
อ่าศูนย์สามสี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สองแปดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ
หนึ่งร้อย
ครับหนึ่งร้อยครับ
ศูนย์สามสี่สองแปดหนึ่งหนึ่งร้อยนะอาจารย์นะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็รับโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ ก็คือทั้งหมดทั้งมวล
<laughs>
จะไปผลักภาระให้รัฐอย่างเดียวหรือว่าเอกชนอย่างเดียวก็ไม่ใช่เพราะว่าขยะทุกคนผลิตขึ้นมาวันละหนึ่งกิโลกรัมเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบนะคะความรับผิดชอบนี้แหละค่ะจะสร้างมูลค่าให้กับท่านได้นะคะไม่ใช่เฉพาะกระเป๋าของท่านเองนะคะประหยัดเงินนะคะแต่ว่าก็ยังสร้างมูลค่าให้กับทางชุมชนได้นะคะผลิตเป็นน้ำมันหรือเป็นไม้พลาสติกต่างๆเหล่านี้ได้ใครจะไปคิดล่ะคะว่าไอ้ที่ทิ้งกันอยู่ทุกวันนี้สุดท้ายเอาเม็ดเงินกลับมาให้เราอีกต่างหากนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านอาจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญมาป้านประดิษฐ์ค่ะแล้วก็ดรเอ็ดดี้ยังนะคะขอบคุณมากค่ะ
ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ อืม ครับ ใช่ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ทุกท่านคงจะเห็นแล้วนะคะว่าขยะนั้นทำให้เกิดผลกระทบหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันสามารถสร้างมูลค่าได้นะคะซึ่งก็สามารถติดตามได้ในลุยกรุงของเราตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะแต่ว่าพอน้ำลดขยะก็เกลื่อนเมืองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาอย่างที่อาจารย์เอ็ดดี้ได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะก็คือว่าโรคมาเยอะแน่นอนแล้วก็เป็นภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าขยะจำนวนมากยังอยู่กับเราต่อไปเดี๋ยวเราไปชมรายงานพิเศษในเรื่องนี้นะคะแล้วก็กลับมาเจอกันในช่วงท้ายของรายการค่ะ